Yeah.
นี่ครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผม First in Finland ตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะไปจุดพลุปีใหม่ ที่ฟินแลนด์แล้วนะครับ ก็ผมเตรียมของ เรียบร้อยนะครับ ทุกคนดูอยู่ในนี้แล้วนะครับ ที่จะไปจุดแล้วก็ ตอนนี้ผมจะ ออกไปขับรถดู สถานที่นะครับ ว่าเขาจุดพลุกันที่ไหนบ้าง เดี๋ยวลองไปขับวนดูก่อนนะครับ ว่าตรงไหนมีคนอยู่เยอะก็จะไปตรงนั้นนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นปีแรกที่ผมจะออกไปจุดพลุไปขับไปจุดพลุข้างนอก ด้วยตัวเองนะครับ เพราะปกติก็เดินไปแถวบ้าน อยู่บนรถแล้ว ก็เดี๋ยวจะออกขับรถไปดูกันพื้นที่ว่าเขาจุดพลุกันที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยว่า ดูไอดิ-16นะตอนนี้-16 องศานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
Upeani muodoltaan. Muut pojat meni ostoksille, kaikki saman kaipuun tähden. Miten minä sinne lähden?
Yeah. ครับ เขาก็เต้นอยู่ How much time?
Kuva tällä, kuva meitä!
Joo, se kuoli.
ผมว่าน่าจะ ใกล้เวลาจุดแล้วมั้ง59แล้วครับ59แล้ว อยู่ตรงนั้นนะของเรา59ครับ ฝั่งนู้นเขาอันนี้กันแล้ว โอ้ แล้วผมจุดแล้วนะทุกคน ต้อง Happy New Year แล้ว โอเค
Kaihoa riittää koko elämässä.
โอ้โห Happy New Year ครับทุกคน โอ้10 นัดหมดแล้ว ทุกคน โอ้ โอ้โห ไม่อยากกิน โอ้โห กลับไปกันหมดแล้วนะ มีไหมมีไหม ทุกคนดู เอา ดูครับฝั่งนู้นก็มี โอ้โหของเราก็ขึ้นเว้ย เอา เมียดแล้วล่ะ <laughs> อย่างน้อย โอ้ ดูครับ ไป โอ้โห ว้าของเรายังมีอยู่ ดูครับ หมุนยัง ดูครับรถก็วิ่งไปวิ่งมา อันสุดท้ายครับทุกคน นี่อันสุดท้ายแล้วนะอันสุดท้าย Happy New Year สุดท้ายขอทุกคนมีความสุขครับ เดี๋ยวผมจะแกะละอันสุดท้าย นัดนี้นะ ครับทุกคน ดูครับ โอ้ โห ฝั่งนู้นก็มีนะ เอาหนักเลย โอ้โห นู่นครับ โอ้โห อยู่ฝั่งนู้นนะ ทุกคนเห็นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอ้โห นี่ ของผมก็หมดแล้วนะครับ ก็ดูของเพื่อนไป นี่โหเดือดจัด โหของเขาเอาเรื่องอ่ะ <laughs> เหลืออะไรให้ใช้บ้างเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเก็บซากครับทีนี้ เก็บครับเก็บ ผมก็ต้องเก็บนะ จุดเสร็จแล้วก็เก็บ พวกแท่งเนี้ย หมดแล้วครับเก็บ รู้สึกไม่ค่อยดังเท่าไหร่แฮะ2,500หมดไม่กี่นาที <laughs> โคตร โอ้โหข้างใน สะเทือนกันจริงๆฝั่งนู้น ไม่มีอะไรละ โอเคหมดแล้วครับ ก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ success ผมก็จุดหมดถุงเรียบร้อย 2,500 ผม ก็เดี๋ยวขอทุกคนมีความสุขในปีใหม่ฮะผมก็จะ เอาคลิปนี้ไปลงนะหลังจากที่ซื้อมาก็ ให้ทุกคนได้ดูกันว่า <laughs> จุดมันก็ไม่ได้ดังมากขนาดนะครับที่นี่ก็ไม่ได้มีคนมากมายขนาดนั้นอย่างที่ทุกคนเห็น มีไม่กี่คนนะครับแล้วก็เงียบมากด้วย นี่-16มือผมเย็นหมดแล้วนะฮะ มีแต่ไอแล้วก็แสงไอ้นี่ข้างหลังโอเคก็จะดูเงียบๆหน่อยไม่ค่อยมีอะไรมากครับมันบรรยากาศมันเงียบๆนะที่นี่นะ โอเคก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับรักษาตัวสิ่งไหนคิดทำก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งดีเข้ามาครับผม First in Finland ก็สวัสดีไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ